เอาละครับ
สองหมื่นสองไม่ต้องบอกว่ากี่ยกมันต้องห้ายกอยู่แล้ว เฉียบรถบัส ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะดีใจน้ำเด้อ เออ
เอาละครับมาดูครับนี่ครับแรกครับ รถบัส รถบัสเฉียบ วันนี้จะเฉียบไหม ทีมงานครูแบงค์เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับครูแบงค์
สิบเอ็ดพฤศจิกายนเราเจอกันช่องเม็กนะ ทีมงาน โปรโมเตอร์ทางฝั่งช่องเม็ก ทีมงานสาวๆกองเชียร์ มา
เอาละครับเล่น
สองหมื่นสอง
เจาะยาง เอาละครับเจาะยางเจาะยาง
โอ้ยโอ้ย
แม่ รถบัสตอนนี้ยางดีขึ้นแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> ถีบเข้าไปก่อนครับเสียบ รถบัสคล้องได้ ดึงโก่งตัวจะแทง ดูว่าระบบภูมิคุ้มกันใครจะดีกว่าครับผ่านไปครับ
ผ่านไปหนึ่งยกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ ไล่เรียงไว้ก็ จะเป็นธีรพัฒน์กับเพชรคมกิจแล้วก็ต่อไป หลังจากนั้นเป็นหมู่หนึ่งกับ ดีเซลเล็กแล้วก็น่าจะปิดท้ายที่เจษฎากับเจมบอลนะคะ แล้วก็ได้พักประมาณวันสองวัน สามวัน จากนั้นก็ไปทางฝั่งวันที่ยี่สิบ สว่างหนองเสือนะคะ เสียหนึ่งพิชิตพรมดาวจัด มีคู่พิเศษคู่ย้อนยุคโอ้เยอะโซนนี้ ยี่สิบตุลาคม สว่างหนองเสือขี้เหล็ก
โอ้เสือใหญ่ตัวนี้ เสือใหญ่ดินแดงยิม
เอา หนึ่งสิบแปดไพ่บึง อ๋อเออเออแม่นอยู่ห้องยาผาสิบแปดไพ่บึง อืมอีกนัดหนึ่งโซนไพ่บึง สิบแปด เออ เมื่ออื่นกับ เพชรคมกรีดมาหนึ่งพัน เพชรคมกรีดมาหนึ่งพัน พิรพัฒน์เก็บมา
ธีรพัฒน์สิทธิ์สอทอหน่อยนะครับ
ชมค่ะยกสองค่ะ เฉียบ สอเทพพิทักษ์ รถบัสปอพรพูนเยี่ยม สองหมื่นสอง รุ่นใหญ่
เอาละครับเพลงเข่าเพลงเข่าของรถบัส
รุ่นใหญ่
ขณะที่เฉียบ
อืม มายกสองเฉียบรถบัส
เฉียบเฉียบนี้
โอ้
เตะถีบ เข่าอยู่ที่รถบัสนะครับนี่ครับเด้งตี เอากระชาก หมุนกระชากหาจังหวะแทงตี อ้าว
โอ้โหวัดความแข็งแกร่งของทั้งคู่
เอาละครับ เตะขวาเจอขวาคืนศอกมา เอาละครับ ตอนนี้ พยายามจะใช้ศอกเหมือนกันนะครับเฉียบ ดูครับมวยหายไปนานครับเฉียบว่าวันนี้จะเป็นยังไง ภูมิต้านทานจะดีไหม มาสู้เข่านะครับ สู้เข่ากับรถบดครับ เอาละรถบัสรถบัสเอาละครับนี่
เอาละเฉียบเฉียบรถบัส
หาเข่าซ้ายไป อ้าวซ้ายไป อ้าวดูครับ มานี่รถบัสยังเฉยอยู่ ตีได้ตีไป ยกต้นๆนะครับยกที่สอง เอาละครับ แข้งขวาโดนเข่าคืน
โอ้ยเริ่มแรงแล้ว
อ้าวเข้ามา เอาละครับ อาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าตีสูงสูงหน่อยตีสูงสูงหน่อย เออ อย่าไปใกล้บริเวณกล่องดวงใจ อ่า เอาละครับแข้งขวากับเข่า แข้งขวากับเข่า
โอ้ยหนักหนักหนัก
อ่า
เอ๊ะ
ไม่บังมีอันตรายนะครับต้องบังด้วย เอากระชากตีนี่นะครับลูกหากินของรถบัสนี่เอา
มาแล้วมาแล้ว
เอา เอาแล้วครับเฉียบเฉียบอย่ายุบอย่ายุบนะเฉียบอย่ายุบโอ้ โดนคล้องตีเลย เอาละครับคล้องได้แล้ว ตีได้ไหมนี่ครับ นี่ครับซ้ายซ้ายอีกที โอ้ โดนล็อกแล้วก็ อยู่เหมือนกันครับเพชรพยัคฆ์อ้าวเดินต่อครับรถบัสนี่ครับตี ซ้าย ดึงมากระชากโอ้โหเหน็บเข้าไปขวาอีกทีนึง
โอ้ โอ้
โอ้โหโอ้
โอ
ย
้
ได้มาชุดใหญ่หนึ่ง
พักก่อนจ้าสองยกผ่านไป
โอ้ นี่นะครับ
อืม
อืมได้คนละทีตีคนละอย่างครับ ดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ
สามสี่ห้าจะเป็นยังไงลุ้นเชียร์กันครับพี่น้อง แต่ดูแล้วโอ้ทั้งคู่ อาวุธหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะเฉียบสอเทพพิทักษ์ แดงน้ำเงินก็รถบัสปอผ่านภูมิยิม เฉียบฮัท เพชรคมกริบก็เตรียมไว้นะคู่ต่อไป
โอ้คู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกมหาโหดเลยครับ อ่ะสามสี่ห้าครับใครจะเหนือใคร
จับตาให้ดีค่ะจับตาติดตามให้ดี
อ่า ครับ
เวลาที่เหลือสามสี่ห้า
พ่อเพ่งพ่อเพ่ง
พ่อเพียงศิลา
พ่อ พ่อเพ่งศิลา ท่านนี้ก็พ่อเพ่งเง่าพันเออ อ้าวรถโฟกรถโฟก
รถบัสรถโฟกเอาละเอาละ
เอาแล้วกำชับแล้วกำชับแล้ว
อืม
เอามาลุ้นกันต่อครับ
เอาดูชมค่ะเฉียบรถบัส
เอาแล้วครับนี่ครับเพลงหากินของรถบัสยังเหมือนเดิม อาชีพเข่าต้องตีเข่าอยู่แล้ว อ่า มวยเข่าไม่ตีเข่าไม่ได้ครับมวยเข่าต้องตีเข่าครับ เอาละครับเข่าโยนโยนเข้าไป ขวางขวางขวางแล้วเท
โอ้
เอาไว้เอาเอาเอาหัวหัวถึงพื้นหรือเปล่า
เอา เอา โอ
โอ้ยน่าจะจบแล้วครับแบบนี้
้ย โอ้ย
หัวฟาดพื้นเลยครับ
โอ้ โอ้
น็อกเอาในยกที่สามครับโอ้ย
จบไปในยกสามค่ะ
คุณหมอขาคุณหมอสมควร
อืม
โอ้ยวันนี้เฉียบครับ
โอ้
เออ
จบไปใน ยกสามต้นต้น
เออ
รถบัสนะ
โอ้ รถบัสครับ อย่าล้อเล่นกับรถบัสครับโอ้เอา
ช่วงนี้
กู้ชื่อกู้ชื่อให้เพชรศรีนินได้แล้ว
ช่วงนี้น็อกอย่างเดียวเจ้ารถบัส
เออ
วันนั้นที่ ทุ่งบุรพาก็เออ
อ้าว โอ้รถบัสรถบัส
อืม
อ่าเฉียบเฉียบเป็นยังไงยังมึนอยู่
คิวยาวเลยนะเนี่ยรถบัสช่วงนี้
เออ ไปเป็นทหารครับ